อีกประเด็นหนึ่งที่ว่ามนุษย์สมัยพระเจ้าพุทธเจ้าวิปัสสีครับ
อืม
อายุประมาณ แปดหมื่น ปี
แปดหมื่นใช่
ในในในเวลานั้นเนี่ย กุศล รุ่งเรือง
ใช่
เหตุนี้หรือเปล่าครับที่ไม่ได้ทรงบัญญัติวินัย
ก็ ก็
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
มองมองว่าน่าจะเป็นเหตุเพราะมันไม่มี เหมือนไม่มีอะไรผิดน่ะ ก็จะ
ก็เลยไม่มีเหตุมาให้บัญญัติ
ไม่มีเหตุมาให้บัญญัติ ถ้าในประเทศนี้ไม่มีการฆ่าการขโมยการ ประพฤติผิดในกามคือดีหมดเลยกฎหมายจะบัญญัติไปเพื่ออะไรใช่ไหมไม่มีไม่มีอะไรต้องบัญญัติ
ตำรวจตกงาน ครับ
พระพุทธเจ้าอย่างพระสารีบุตรทูลขอให้พระเจ้าบัญญัติ
อืม
สิกขาบทขึ้นมา พระเจ้าก็บอกอืมสารีบุตรรอก่อน เพราะว่าสงฆ์หมู่เนี้ยที่แย่ที่สุดก็เป็นโสดาบันไม่มีใครทำอะไรผิดไม่รู้จะบัญญัติอะไร อย่างเนี้ย
คือถ้าไม่มีเหตุก็ไม่ทรงบัญญัตินะครับ
ใช่
แล้วก็ปล่อยให้เป็นไป ตามปัจจัยที่เกิดขึ้นอยู่
ใช่ ใช่เพราะธรรมะของท่านเนี่ยเป็นปฏิจจสุปนธรรมไง
อืม
เป็นธรรมที่ต้องเกิดแต่เหตุ
อืม
อาศัยเหตุในการเกิดทุกอย่างจะบอกเหตุปัจจัยในการเกิดทั้งสิ้น
อืม อืม
และดูท่าน บัญญัติไล่เหตุพอไปสุดอวิชชาเนี่ยแล้วท่านก็มีพระสูตรที่ม้วนอวิชชาลงมาอีกเพื่อให้มีเหตุของอวิชชาอีกใช่ไหม
อืมครับ
โดยหลัก อวิชชาเนี่ยจะหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้
ไม่ได้
นะแต่มีเหตุส่วนหนึ่งที่หล่อเลี้ยงให้อวิชชาดำรงอยู่คือนิวรณ์ห้า
นิวรณ์ห้า
ก็เท่ากับอวิชชาก็เป็นธรรมที่มีเหตุมีปัจจัยอีกเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่พระองค์ ตรัสพูดออกมาเนี่ยอาศัยเหตุทั้งสิ้น
ครับ สาธุครับ
เสขสูตรที่สองบอกว่าสิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วนนี้มาสู่เทศทุกกึ่งเดือน นะกุลบุตรทั้งหลายผู้ปรารถนาประโยชน์ศึกษากันอยู่ ภิกขุทั้งหลายสิกขาบทสามนี้ ที่สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบนั้น รวมอยู่ด้วยทั้งหมด นี่ก็เป็นตัวยืนยันว่า สิกขาบท หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยรวมอยู่ในสิกขาสาม นะ แล้วก็เลยบอกว่าสิกขาสามเป็นไฉน อธิศีลสิกขาหนึ่งอธิจิตตสิกขาหนึ่งอธิปัญญาสิกขาหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายสิกขาสามนี้แลที่สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบนั้นรวมอยู่ด้วยทั้งหมด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำพอประมาณในในสมาธิพอประมาณในปัญญา ทีนี้ก็เริ่มไล่ โดยใช้ศีลสมาธิปัญญาสามตัวเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อน แล้วก็ ไล่ไปทีละอัน ว่า อันเนี้ยบริบูรณ์ละอีกสองอันพอประมาณนะ ก็จะเริ่มไล่จากบริบูรณ์ในศีล บริบูรณ์ในศีลพอประมาณในสมาธิพอประมาณในปัญญานะ เธอย่อมล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างย่อมออกจากอาบัติบ้าง สิกขาบทเล็กน้อยเนี่ยก็บกพร่องบ้าง แล้วก็ ออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะไม่มีใครกล่าวความเป็นคนอาภัพเพราะการล่วงสิกขาบทนี้ นะ ก็คือการล่วงสิกขาบทเล็กน้อยแบบเนี้ยไม่อาภัพ ต่อโลกุตระ ไม่มีใครบอกไม่มีใครหรอกที่บอกว่าอาภัพ เพราะการล่วงสิกขาบทนี้ พอเราฟังมาแค่นี้นะเราจะมองเหมือนว่าแล้วบัญญัติมาทำไมสิกขาบทตรงนี้ถูกต้องไหมอ่า ก็เป็น question mark ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพระเจ้าจะมาขมวดท้าย ว่าสิกขาบทที่ท่านบัญญัติไม่เป็นหมันเลยอ่าเนี่ย แต่สิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น เบื้องต้นพรหมจรรย์ก็คือ ย้อนไปที่ปาติโมกข์ตัวนั้นใช่ไหม ท่านก็บอกว่า อันเนี้ย นะ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมั่นคง ไม่ได้บอกอีกนะว่าต้องไม่ผิดเลย บอกแค่ว่า ยั่งยืนมั่นคง ทุกคำเลยมีความหมายหมดนะ ถ้าอ่านรอบแรกเนี่ยร้อยทั้งร้อยจะคิดว่าต้องไม่พลาดเลย เพราะสิกขาบทพวกนี้ เป็นสิกขาบทที่ ต้องได้แล้วก็ออกได้ จะมีส่วนหนึ่งที่ออกไม่ได้คือสี่ข้อ อ่าปาราชิกสี่ แต่สังฆาทิเศษสิบสาม นิสกีปจิตตีสามสิบ ปจิตตีเก้าสิบสอง ปาติเทสนิยะสี่ พวกนี้ออกจากอาบัติได้หมด รวมทั้งพวก อภิสมาจารย์ที่มีเรื่องของ เสขียวัตรพวกอาบัติทุกกฎอาบัติทุพาสิตอะไรต่ออะไรพวกนี้ พวกนี้ก็ออกได้หมด คือต่ำกว่าปาราชิกสี่ข้อนี้ออกได้หมดเลย นะ ทีนี้ ต่ำกว่าปาราชิกสี่ข้อที่ออกได้เนี่ยจัดว่าเป็นอาบัติที่ออกได้ถูกต้องไหม มันไปปรากฏอยู่ใน เนื้อธรรม ข้อที่ผู้เจ้าบัญญัติคุณสมบัติของโสดาบัน ในทิฏฐิอริยา ว่าความเป็นธรรมดา ของโสดาบันสองข้อนะ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าเนี่ย ก็คือความเป็นธรรมดาอันหนึ่งก็คือ นะ สิกขาบทใดที่ เธอย่อมต้องสิกขาบท นะเหล่านั้นบ้างแล้วออกบ้างในสิกขาบทที่ออกได้ นั่นก็แสดงว่าสิกขาบทที่ออกได้ทั้งหมดเนี่ยโสดาบันยังมีโอกาสโสตาปัตติผลเนี่ยนะ ยังมีโอกาสต้องได้ แต่เขาจะก็ออกจากอาบัตินั้นแล้วพระองค์ก็เปรียบเหมือนกุมารอ่อนนอนหงายที่ มือหรือเท้าเนี่ยเข้าไปโดนถ่านไฟแล้วก็รีบชักออกเร็วพลัน นะ คำตอบตรงนี้มันไปปรากฏอยู่ในพระสูตรโน้น ซึ่งจะมาขยายในในพระสูตรนี้ นะ ว่า ทำไมตรงนี้ถึงใช้คำว่ามีศีลยั่งยืนและมั่นคง ไม่บอกว่าไม่ผิดเลย เพราะถ้าบอกว่าไม่ผิดเลยก็จะไปขัดกับพระสูตรโน้น แล้วทำไมผิด แล้วก็จะไปอาจจะไปขัดกับพระสูตรที่เป็นวิบากอย่างเบาของการผิดศีลห้า นะ ก็คืออายุสั้น วิบากอย่างหนัก ผิดศีลห้าเป็นปกติ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แล้วก็ถอยขึ้นมาจนกระทั่ง ได้ความเป็นมนุษย์ได้มาแล้วก็จนอายุสั้นอย่างนี้มันก็มีวิบากอย่าง เบาไปถึงหนัก ทีนี้วิบากที่ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยโยมก็ไปดูที่ผู้เจ้าตรัสบรรยายไว้ว่า เป็นผู้มีฝ่ามือชุ่มด้วยโลหิต นะ คือเป็นปกติเลย นะ ไม่ไม่วางท่อนไม้ไม่วางสัตราอย่างเนี้ยอ่า
ขอโอกาสครับอาจารย์ ถ้าอย่างนี้ จากธรรม แล้วมาวินัย ที่เมื่อวานเราคุยกันนะครับว่าธรรมวินัย
อืม อืม ใช่
อธิจิตอธิสิกขาอธิปัญญาหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบเนี้ย ฟังดูน่าจะเกิดมาก่อนเลย ใน สามพันสามร้อยยี่สิบแปด
ใช่ อ่า
แล้วก็ใช้กำกับ
อืม
สมณสงฆ์ในเขตธรรมวินัยนี้
อ่ะ
เนื่องจากว่ามีเหตุคือการทำผิดทำพลาดขึ้นมา
ก
ให้ทร็งบัญญัติ
ก็เกิด จะถามว่าเกิดมาก่อน ถ้าเกิดก่อนสุดเนี่ยต้องเป็นสัมปันนศีลา
สัมพันธศีลา
อ่า
ก็ต้องมีเหตุก่อนใช่ไหมครับ
ใช่มีเหตุก่อนเพราะมีคนมาถามว่าพวกท่านอยู่กันยังไง พระราชามาถามใครต่อใครมาถาม
อ๋อ
สัมปันนศีลาจึง จึงถูกบัญญัติขึ้นมา สิบสองพระสูตร
อืม
แล้วก็หนึ่งพระสูตรรวมเป็นสิบสามพระสูตรเนี่ย ก็คือบัญญัติเพื่อพระพุทธเจ้า
อืม
ว่า คนที่จะสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยปุถุชนนะ
อืม
ปุถุชนที่เขาเห็นทั่วๆไปเนี่ย
อืม
เขาจะสรรเสริญพระเจ้าก็สรรเสริญแบบเนี้ย
อืม
ถือว่าโอ้โหเลิศแล้วนะ
ครับ
ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ดูหมอดูฤกษ์ดูยามไม่ทำเดรัจฉานวิชาต่างๆ
อืม
นะไม่มีมิจฉาชีวะอะไรต่างๆพวกนี้คือสัมปันนศีลาหมด
อืม โอ้
ซึ่งพระเจ้าบอกเนี่ยปุถุชนทั้งหลายจะสรรเสริญพระองค์ก็อย่างเงี้ย กลายเป็นโอ้โหสรรเสริญขนาดนี้ยังเป็นของปุถุชนเลยนะ
ครับ
แล้วพระเจ้าก็บอกแค่เนี้ยที่เราเห็นว่าสุดยอดแล้วนะ
อืม
ยังเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย
เล็กน้อยเท่านั้น
อืม
นี่ด่านแรกใช่ไหมครับ
ด่านแรก
ที่เกิดศาสนาขึ้นมานี่
ใช่
อืม
ว่า หมู่คณะนี้เขาอยู่กันยังไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้น ในระดับต่อไปเนี่ยก็คือศีลนั้นเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์
อืม
แล้วก็เริ่ม ละเอียดขึ้นไปถึงมารยาทโคจร
อืม
อย่างเงี้ยอ่า